ครับสวัสดีครับ วันนี้พามาดู เปลี่ยนใบมีดเครื่องตัดหญ้าใหม่นะครับ เป็นของ จีรพนธ์การช่างนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะใช้ดีไหมครับ นี่ครับกำลังให้ลูกบูเปลี่ยนอยู่นะครับ นี่งานค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าจะเข้ากับเครื่องเราได้ไหมนะครับ ดูงานใบนะครับ ชุบแข็งอย่างดีนะครับ
ตัวนี้ตัวพุ่นเอาขี้เก่าใส่อันน่ะบูน่ะที่สุดหินนั่นน่ะ
เดี๋ยวรอมาดูกันตอนลองครับ ยกเปิดเนี่ย ครับเราก็ประกอบเรียบร้อยครับ เดี๋ยวลองยกดูครับ
หมูยี่มันได้หมูยี่มันจะตีกันนะ
ดูใบมีดนะครับ สวยครับเดี๋ยวเราจะลองตัดกันนะครับ เดี๋ยวลองตัดกันดูครับ นี่ครับเดี๋ยวก็จะไปลองดูนะครับ เปลี่ยนใบมีดใหม่ของจีรพนธ์การช่างครับ ให้เครดิตนะครับ สวยครับใบมีด แข็งนะครับเพราะว่าชุบแข็งแล้วครับเนี่ย ใครสนใจสั่งทำได้นะครับใบมีดตัดหญ้าแบบนี้นะครับ ตัวเครื่องมันก็เมื่อก่อนซื้อมาก็เกือบแสนเหมือนกันนะครับตัวเครื่องตัดนะครับมันเป็นระบบไฮดรอลิกนะครับ เดี๋ยว ต้องเปลี่ยนใบใหม่ครับนี่ลองเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวให้ลุงบูลองตัดดูครับ นี่มันยืดได้นะครับแบบนี้ มันยืดได้นะครับยกขึ้นวางได้นะครับ สามารถตัดขอบบ่อได้สบายๆครับ เอาให้ลุงบูลองวางตัดดูครับ อันนี้ผมตัดเป็นเกียร์2ครับรอบ750นะครับ วิดีโอ750ครับเดี๋ยวมาลองดูครับ เป็นยังไงนะครับ โอ้เสียงเงียบมากนะครับ โอ้ผลงานวางแอมวางแอม เวอร์วางแอม วางลงแอม เดี๋ยวต้องไปตั้งสกีนะครับ แต่ก็ถือว่าตัดใช้ได้ครับ โอ้ตัดดีนะครับเนี่ย ครับนี่เราก็มาทดลองตัดกันดูนะครับนี่ตัดไปได้เยอะแล้วครับ ค่อนข้างเรียบเนียนเลยนะครับ ใบมีดใหม่นะครับ จากจีรพลการช่างนะครับ เดี๋ยวถ้ามีใครสนใจครับเดี๋ยวผมจะแปะ ลิงก์หน้าเฟซไว้นะครับให้ไปติดต่อกันเขาเองนะครับ ใบมีดแข็งดีนะครับ นี่นะครับตัดเรียบสวยเลยครับ เครื่องตัวนี้ก็ซื้อมา เกือบแสนนะครับมันเป็นไฮดรอลิกนะครับเนี่ย ตัวนี้มันเป็นไฮดรอลิกครับเนี่ย ตัวนี้ครอบครัวเดี๋ยวจะยกให้ดูนะครับเดี๋ยว พอหมดนี่ก่อนนะครับ ตีปัดตัดหญ้าให้ฝุ่นนิดนึงนะครับ อันนี้ถือว่าใบมีดนี่ยังกินดินอยู่นะครับเดี๋ยวต้อง ปรับสกีตั้งให้สูงกว่านี้ครับ นี่ก็ตัดได้เยอะแล้วนะครับเนี่ย แบบนี้ก็รวดเร็วครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยครับ ถ้าใช้คนตัดนี่ต้องใช้เบนซินก็ เปลืองน้ำมันเยอะครับ นี่ครับ หมดแล้วเราก็ปิดครับ เหมือนเราปั่นหน้าครับ กลับลำก่อนครับ นี่ครับค่อนข้างสวยเลยนะครับ เดี๋ยวนี้มันก็แพงนะครับไอตัวเครื่องตัดเนี่ย ขนาดยืดไม่ได้นี่เมตร20อย่าง50,000 กว่านะครับแต่ที่ยืดไม่ได้นะครับ ยืดได้ก็เป็นแสนนะครับ แสนกว่านะครับ เนี่ยดูความเนียนนะครับ เดี๋ยวพาลงไปดูใกล้ๆจะต้องลำ ตัวรถไอคอติกคันนี้มันดีอย่างคือ ตอนมาซื้อมาจะมีไฮดรอลิกแถมมาด้วยนะครับเนี่ยแล้วเราก็มาติดตั้งตัวปั๊มตัวนี้เพิ่มนะครับ เนี่ยดูนะครับ มันต้องได้ทีละ2ตัวนะครับ นี่ครับ ดันตัวนี้ไว้ก่อน นี่เอาลงครับ เอาขึ้น ได้ครับ ตอนนี้ก็ยืดออก ยืดออกครับยืดออกยืดเข้า ยกขึ้นยกลงได้ครับเดี๋ยวยกให้ดูใบมีดครับ ไปดูใบตัดครับเพิ่งเปลี่ยนใหม่นะ ไอคอติก EX50 นะครับ นี่ครับมันจะมีปั๊มให้เลยแค่แล้วเราก็ต่อแพ control ขึ้นมาใหม่ตัวเลยครับ นี่ครับดูใบมีดของ จีรพนธ์การช่างนะครับที่ผมมาใส่ดูนะครับโอ้โห แข็งดีนะครับเนี่ย นี่นะครับ เริ่มกินนะครับ มันกินดินเยอะนะครับเดี๋ยวต้อง ตั้งสกีให้สูงกว่านี้นะครับ ถือว่าใช้ดีครับใช้ดีนะครับดูความ เนียนครับ ระดับขุดดินกันเลยครับเนี่ย ถึงรากถึงโคนเลยนะครับ ผมว่ามันต่ำไปครับเดี๋ยวเราต้องตั้งสูงกว่านี้ครับ ก็ว่าใช้ได้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวตัดให้ดูอีกรอยหนึ่งครับ เดี๋ยวต้องดึงตัวนี้ลงก่อน โอเคครับ เดี๋ยวลองต่อนะครับ ก็ไม่มีนะครับก็วางไปเลยครับ วางประมาณนี้พอครับแล้วก็ เปิดโรตารี่เหมือนเราปั่นนาครับ เราไปเลยครับ แนวนี้เราเอาสุดขอบใบผ่านว่านะครับ ตามแนวมันก็จะพอดีกับของมันนะครับเนี่ย นี่ผมไม่ได้เอาลงต่ำมากนะครับ แต่ถ้าลงต่ำมันก็ กินดินเลยครับ เดี๋ยวไปเสริมสกรีนกันนะครับ เนียนเลยครับ เราก็สามารถยังตัดขอบ slope ได้เลยนะครับตัดหญ้าขอบ slope อะไรได้เลยนะครับ หายห่วงครับตัวนี้ หญ้าหนาๆนี่ก็ ตัดได้ครับ ตัดกันยามเย็นครับ ใบมีดของจีรพลการช่างนะครับ ชุบแข็งอย่างดีครับผม ได้แล้วผม นี่ยก กลับลำครับ เคลียร์กัน ให้ดูการทำงานกันไปครับ ครับดูที่ตัดแล้วก็ยังไม่ได้ตัดนะครับ นี่ครับ ตัดแล้วก็ยังไม่ได้ตัด ค่อนข้างเนียนครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นหัวเกียร์นะครับ ก็จะมีลูกกลิ้งอยู่ข้างหลังด้วยนะครับ ตามกลิ้งนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง LAKID FARMSHOP ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับขอบคุณครับ
มึงใช้ชีวิตเร็วไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็ มึงแม่งไม่รู้ว่าโลกมันอยู่ยากเย็นขนาดไหนอะไอการที่บอกว่า ไม่มีใครรักมึงเลยแล้วมึงก็ โหยหาความรักแล้วก็อยากมีใครที่รักมึงก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดวิธีการ ที่มึงรู้สึกว่า ไม่มีใครรักมึงเลยอ่ะ มึงอาจจะลืมคิดไปว่าแม้กระทั่งตัวมึงเองมึงก็ไม่